พวงมาลัยกลมใบมะยมดอกพุดค่ะ นำใบมะยมนะคะ ใบที่ค่อนข้างแก่นะคะ แล้วก็เราก็จะใช้ส่วนโคนใบเรียงให้เสมอกันและตัดออกประมาณครึ่งใบค่ะ เรามาเริ่มต้นการร้อยกันนะคะ พับทบขึ้นลงแบบนี้นะคะ แล้วร้อยลงไปในเข็ม
เอามันมาหนึ่งเตะ
สองใบแรกก็จะเป็นใบมะยมนะคะสองกลีบแรกนะคะ ต่อมาก็จะคั่นด้วยดอกพุด2ดอก และใบมะยมอีก2กลีบค่ะ พับทบขึ้นมาแบบนี้นะคะ และต่อด้วยดอกพุดอีก2ดอกค่ะ เป็นการเริ่มต้นฐานนะคะ โดยเราจะขึ้นด้วยฐาน8 โดยใช้ใบมะยมสลับกับดอกพุดอย่างละ2กลีบนะคะ กระจายฐานให้สม่ำเสมอกันค่ะ ร้อยลงไปในแป้นแบบนี้นะคะ พยายามกดให้แน่นนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ ฐานก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะร้อยสับหว่างกันไปเรื่อยๆค่ะ เขาก็จะเริ่มเป็นมาลัยเกลียวนะคะ มันก็จะมีช่องสำหรับสับหว่างลงไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ จะร้อยแบบทวนเข็มนาฬิกาหรือร้อยแบบตามเข็มนาฬิกาตามที่ท่านถนัดได้เลยนะคะ เทคนิคเราก็จะชโลม ถ้าเรามีวัสลีนนะคะ เราก็จะจุ่มวัสลีนไปเรื่อยๆนะคะ หรือว่าถ้าไม่มีวัสลีนสามารถใช้เป็นบอดี้โลชั่นได้นะคะ ชโลมเข็มไปเรื่อยๆ เวลารูด เขาจะได้รูดง่ายขึ้นนะคะ เราก็จะร้อยสับหว่างไปเรื่อยๆ ก็จะเห็นปรากฏเป็นมาลัยเกลียวแบบนี้ค่ะ ซึ่งใบไม้ที่นำมาร้อยไม่จำเป็นต้องไปเป็น ใบมะยมนะคะ สามารถใช้เป็นใบแก้ว หรือใบขี้เหล็ก หรือ ใบเข็ม อย่างนี้ก็สามารถนำมาร้อยได้นะคะ ใบดอกเข็มค่ะ ใบดอกเข็มเล็กนะคะ ก็สามารถร้อยได้เช่นกันค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เราก็จะไม่ร้อยให้เต็มเข็มนะคะ เพราะว่าเวลารูดจะได้ง่ายขึ้นนะคะ ร้อยอยู่ประมาณเข็มนี้3นิ้วค่ะ เราจะใช้ทั้งหมด4เข็มนะคะ เพื่อให้ได้เต็มพวง จากนั้นก็รูดนะคะ แล้วก็ต่อลายให้สม่ำเสมอกันค่ะ ก็ได้แล้วค่ะ มาลัยกลม จากนั้นเราก็มัดนะคะ มัดรวมเป็นพวงค่ะ แล้วก็ ติดตั้งด้วย มาลัยซีกดอกพุดนะคะ เก็บรายละเอียดรัดข้อค่ะ จากนั้นเราก็ประกอบอุบะนะคะ อุบะนี้อาจเรียบร้อยแล้วค่ะ พวงมาลัยเกลียวของเรา